อยู่ที่เรานี่ ช้างเผือกต้องนั่นแบบหลวงปู่มั่นภูริทัตโต แบบองค์หลวงตาบัวญาณสัมปันโนปะมันตาเพียบไปหมด ท่านไม่ได้เอาธรรมะ ของคนอื่นมาใช้นี่ ธรรมะของท่านล้วนๆนี้จิตรวมของเราเป็นอย่างนี้ท่านว่า นั่นเวลาที่จิตบริสุทธิ์มันเป็นอย่างนี้ท่านว่าเวลาที่โค่นบริสุทธิ์ได้มันเป็นอย่างนี้ นั่นเป็นร้องไห้เลยเห็นไหมล่ะกันนั่นกันที่ท่านหลั่งน้ำตานั่น ในเวลามันโค่นลงเป็นอย่างนี้เห็นไหมล่ะโหมันไม่เอาอะไรเลยมันก็ไม่เอาอะไรเลยจริงๆนั่น ของเรานี่จะเอาแต่ อะไรล่ะเอาแต่ของครูบาอาจารย์มาใช้ ครูบาอาจารย์เทศเรื่องจิตรวมก็เทศเรื่องจิตรวมไปกับครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์เทศเรื่องจิตบริสุทธิ์ก็เทศเรื่องจิตบริสุทธิ์กับครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์เทศเรื่องโคตรวิชาก็เทศเรื่องโคตรวิชาครูบาอาจารย์ของเราโคตรยังไงล่ะ จิตบริสุทธิ์เราเป็นยังไงเวลาที่ทำลายบริสุทธิ์ลงเป็นยังไง และเริ่มที่จะบริสุทธิ์เป็นยังไง นั่นมีหูมีตามีใจบ้างที่พวกเรา ส่วนมากกันนี้มีที่ มันก็เป็นการเลียนแบบกรรมหนักนะ ไปลงมหาเวจีนรกนะเหมือนพระเทวทัตเรียนแบบพระพุทธเจ้า บารมีไม่ถึง ก็ไปเรียนแบบพ่อแม่ครูอาจารย์ทำไมจึงไม่เอาแบบอย่าง ที่ดีมาประพฤติปฏิบัติ